นี่ครับวันนี้ขึ้นแผงบนนะครับ เสร็จแผงบนนะครับกะกะเสร็จแบบวางหลังคาเลยเนาะ เวลาก่อนเพราะว่าพี่เอฟต้องไป ให้ข้าวไก่นี่เห็นไหมขึ้นแผงไปแล้วถ่ายได้ดูแป๊บเดียวนะตอนแรกกะกะงานจะมาแค่วางเหล็กนิดๆหน่อยๆเลยไม่ได้ถ่ายเนาะ เห็นไหมทำคนเดียวนะครับผมเพราะว่าพี่เจี๊ยบยืนอย่างนี้ครับเห็นไหม อุ้มน้องเดว คือปกติพี่เจี๊ยบก็ช่วยจับเหล็กจับอะไรเงี้ยก็เลยช่วยจับไม่ได้ เดวเขาติดแม่ครับช่วงนี้เดวหันหน้าให้เพื่อนๆหน่อยจ้าเอ๋ไม่ยอมหันหน้านี่ นี่ เดว น้องเดวดูไก่ เพิ่นดูไก่นะครับนี่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำ น่าจะวางแผงบนให้เสร็จนะครับแล้วก็อาจจะใส่ตะข่ายก่อนนะแล้วก็จะมุงหลังคาดูก่อนว่าจะใส่ตะข่ายก่อนแล้วมุงหลังคาหรือจะมุงหลังคาก่อนแล้วใส่ตะข่ายเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาตามกันเนาะเล้าไก่ช่วงนี้มีเวลาแล้วครับ อ่าเล้าไก่ทำเสร็จเพราะติดโควิด <laughs> ก็เลยมีเวลาได้ทำต่อเนาะ โอเคนะวันนี้ขึ้นโครงข้างบนนะครับโครงเหล็กหลังคาเสร็จแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะทำการ มุงหลังคาเนาะเดี๋ยวพี่เอฟก็ต้อง ทาสีก่อนนะครับวันนี้งานสีนะครับเอ่อ เมื่อตอนเช้าเช้าสายๆสิ ขึ้นขึ้นโครงกับเสาด้านข้างนี้สองตัวเนาะ เดี๋ยววันนี้เริ่มทาสีนะไล่จากกล่องข้างล่างนะครับ นี่เดี๋ยวเจ้าเมฆก็จะโดนเนรเทศออกไปแล้ว ต้องไปทำเล้าให้เจ้าเมฆอยู่ก่อนนะเพราะเล้าไก่เราเดี๋ยวจะขึ้นหลังคาแล้ว นี่เดี๋ยววันนี้เราจะทาสีต้องไล่ไล่จากข้างล่างก่อนเนาะ ทาข้างล่างเสร็จแล้วค่อยขึ้นทาข้างบน เออ พอเดี๋ยวทาข้างบนเสร็จแล้วลงมาทาข้างล่างเดี๋ยวสีย้อยใส่หัวเอา นี่นะครับ ข้างบนเสร็จแล้วแปรใส่แปรหลังคาแล้วทาสีเสร็จเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มมุงละ ใช้หลังคาเก่าเนาะเราต้องเอาหลังคามา เขาเรียกอะไรปะรูอ่ะ เออใช้ตะกั่วแผ่นปะรู รูเก่า แต่วันนี้เอางานสีก่อนเดี๋ยวเริ่มจากกล่องไก่ข้างล่างก่อนทาสีเสร็จจะได้ ขึ้นโครงทาสีโครงกล่องเสร็จแล้วจะได้ ทำพื้นนะครับแล้วทำข้าง แล้วจะได้เอาไก่ ที่ปล่อยเตรียมปล่อยมาลงนะครับผมลุยงานกันเลยดีกว่า ฝนเริ่มลงอ่ะสนิมมันเริ่มกินเนาะ เดี๋ยวก็เอากระดาษทรายลูบๆเอาสนิมออกสักหน่อย วันนี้ ทาสีเสร็จแล้วครับนี่โอ้โห ทาสีเสร็จแล้วสวยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอฟจะเริ่มทำการมุงหลังคาเนาะวันนี้ก็มืดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอ่าสังกะสีมาปะรูก่อนเนาะแล้วก็ มุงหลังคานะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อนะพอมุงหลังคาเสร็จแล้ว เราจะเริ่มทำ กล่องอนุบาลลูกไก่นะครับแล้วก็ทำประตูใหม่แล้วก็ใส่ตะแกรงแล้วก็จะเริ่มเอาไก่ชุดแรกมาลงเนาะคอยติดตามนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย